สวัสดีค่ะ ดวงชะตาพาเพลิน by AumTharinee โดยแม่หมออั้มธรรมธาโรวันนี้ชวนทุกคนมาดูดวงกันนะคะ topic ในวันนี้เป็นดาวย้ายอีกแล้วจ้า ย้ายตลอดเลยใช่ไหม <laughs> แต่ย้ายแล้วดีก็ดีเนาะนะ ช่วงนี้ดาวอาทิตย์จะย้ายราศีค่ะ 17 กรกฎาคมเวลาตี 3:18 นาทีจากราศีมิถุนเข้าสู่ราศีกรกฎเนาะกินระยะเวลาไปจนถึง 17 สิงหาก็ประมาณ 1 เดือนเลยนี่แหละนะคะจะส่งผลอย่างไรต่อ 12 ราศีคลิปนี้ครบ ถ้วนจบทีเดียวนะคะ 12 ราศีเลยนะคะแล้วก็ท้ายคลิปนะคะหมอก็จะสรุปให้ว่าลัคนาราศีและวันเกิดใดที่ ดวงชะตาโดดเด่นมากที่สุดนะซึ่งได้รับผลกระทบที่ดีนะคะจากดาวย้ายนะคะในครานี้นั่นเองนะ แต่เบื้องต้นนี้เดี๋ยวไล่ไปทีละลัคนาราศีเลยนะ ขอไปค่ะนะอ่ะเดี๋ยวไล่ไปทีละลัคนาราศีเลยเริ่มต้นลัคนาราศีแรก ชาวลัคนาราศีกรกฎ ชาวลัคนาราศีกรกฎเนี่ยต้องบอกเลยว่าหลังจากที่ดาวอาทิตย์ย้ายราศีแล้วอำนาจวาสนาบารมี มาเต็มนะมากมีนะนั่นหมายความว่าคุณอาจจะได้เลื่อนขั้นตำแหน่งเติบโตก็ได้หรือใครคิดจะสอบบรรจุใครคิดจะทำงานราชการใครคิดที่อยากจะมีความมั่นคงในชีวิตในช่วงเวลานี้คุณอาจจะเริ่มมีคุณอาจจะได้งานคุณอาจจะได้เลื่อนขั้นตำแหน่งเติบโตก้าวหน้าหรือธุรกิจของคุณเริ่มมั่นคงนะคะนั่นหมายความว่าช่วงเวลานี้ขาขึ้นของชีวิตของคุณจริงๆมีโอกาสมีชื่อเสียงโด่งดังนะคะหรือทำ ออนไลน์ก็อาจจะเป็นกระแสหรือว่ามีโอกาสที่จะแบบปังในช่วงเวลานี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันเนาะ อ่ะต่อมาค่ะ ชาวลัคนาราศีมิถุนชาวลัคนาราศีมิถุนช่วงนี้นะต้องบอกเลยการเงินขาขึ้นจริงๆนะนั่นหมายความว่าผลจากการทำอะไรต่างๆของคุณมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานธุรกิจอะไรต่างๆก็แล้วแต่นะมันส่งผลดีกับคุณในช่วงเวลานี้แล้วนั่นหมายความว่าคุณจะมีเงินเข้ารัวๆมีโอกาสทางการเงินเข้ามารัวๆนะหรือผลจากการกระทำของคุณทำให้คุณมีโอกาสทางการเงินเข้ามาแบบรัวๆนะเพราะฉะนั้นแล้วช่วงเวลานี้หลังจากที่ดาวอาทิตย์ย้ายราศีต้องบอกเลยเป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้รับทรัพย์รัวๆนั่นเองโอ้ ต่อมาค่ะชาวลัคนาราศีพฤษภชาวลัคนาราศีพฤษภต้องบอกเลยช่วงเวลานี้คุณจะมีเพื่อนที่ดีค่ะเพื่อนใหญ่เพื่อนโตเพื่อนเป็นคนที่ยิ่งใหญ่เพื่อนเป็นคนที่มีชื่อเสียงโด่งดังเป็นคนที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานดีมีกัลยาณมิตรดีที่จะช่วยเหลือส่งเสริมเกื้อกูลคุณทำให้คุณชีวิตของคุณประสบความสำเร็จหรือมีหลักมีฐานมีความมั่นคงในชีวิตนะเพราะฉะนั้นช่วงเวลานี้ต้องบอกเลยว่า ชีวิตของคุณนะจะมีกัลยาณมิตรที่ดีที่มาช่วยเกื้อหนุนกันเกื้อหนุนดวงชะตากันทำให้คุณประสบความสำเร็จได้อย่างง่ายดายนั่นเอง นะ ต่อมาค่ะชาวลัคนาราศีเมษชาวลัคนาราศีเมษช่วงเวลานี้ต้องบอกเลยว่าดูเหมือนคุณจะมีหลักมีฐานมีความมั่นคงในชีวิตนะ หางานอยู่คุณน่าจะได้งานที่มั่นคงแล้วนะหรือได้งานที่มั่นคงสักที นะหรือถ้าเกิดทำงานอยู่มีโอกาสเหลือเกินว่าเริ่มมั่นคงตำแหน่งหน้าที่การงานของคุณมันมั่นคงทุกอย่างมันเข้าที่เข้าทางไปหมดแล้วนะหรือถ้าทำธุรกิจก็เข้าที่เข้าทางนะมีโอกาสเหลือเกินว่าธุรกิจของคุณจะค่อนข้างที่จะมีหลักมีฐานมีความมั่นคงแล้วนะคะต้องบอกเลยว่าเป็นช่วงเวลาที่ชีวิตของคุณมีความมั่นคงนะหาก อยู่ในช่วงเวลาที่ เขาเรียกว่า ช่วงโปรเนาะทำงานนะช่วงโปรนะprobation นะก็ต้องบอกเลยนะคะว่ามีโอกาสเหลือเกินว่าคุณน่าจะผ่านโปรนะคะหรือมีโอกาสได้เป็นพนักงานประจำได้ทำงานประจำได้ทำงานที่มีหลักมีฐานมีความมั่นคงนะเป็นฟรีแลนซ์อยู่ก็อาจจะได้เป็นพนักงานประจำก็ได้นะเพราะนั้นช่วงเวลานี้มีความมั่นคงในชีวิตอย่างแน่นอนชาวลัคนาราศีเมษนั่นเองนะจ๊ะ ต่อมาชาวลัคนาราศีมีนชาวลัคนาราศีมีนเตรียมตัวเลยช่วงนี้ดูเหมือนคุณจะได้แจ้งเกิดนะมีโอกาสมีชื่อเสียงโด่งดังปังปุริเย่วาตานาเบะไอโกะมันมีโอกาสเหลือเกินว่าชีวิตของคุณจะเจริญก้าวหน้าเติบโตมีความรุ่งเรืองได้ริเริ่มอะไรใหม่ๆนะหากคุณหางานอยู่คุณได้งานที่ดีแน่นอนหากคุณทำงานอยู่แล้วทำธุรกิจต้องบอกเลยช่วงนี้อาจจะขาขึ้นได้แจ้งเกิดประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงโด่งดังนะหรือว่าการเงินอะไรต่างๆคุณอาจจะมีโอกาสใหม่ๆทางการงานทางการเงินเข้ามาในชีวิตของคุณก็ได้นะคะและถ้าเกิดเป็นในเรื่องของความรักก็มีโอกาสเหลือเกินว่าช่วงนี้นะเสน่ห์ของคุณจะมีดีนะใครที่โสดอยู่มีโอกาสที่จะมีคู่ เร็วๆนี้หรือช่วงนี้เสน่ห์จะดีจนรุนแรงจนทำให้แบบมีเด็กอยากจะมาจีบอะนึกออกปะเสน่ห์จะดีมากๆในช่วงเวลานี้นั่นเองนะคะ แล้วก็ดูเหมือนคุณจะได้รับโอกาสใหม่ๆในช่วงเวลานี้นะทำให้ชีวิตของคุณเจริญก้าวหน้าเติบโตหรืออาจจะมีลูกค้าใหม่ๆเข้ามานะมีลูกค้าใหม่ๆมีคนมาจ้างใหม่ๆมีเจ้าใหม่ๆมาเกี่ยวข้องกับคุณนะเจ้าที่มาจ้างงานอะไรต่างๆคุณเนาะเพราะฉะนั้นช่วงเวลานี้ต้องบอกเลยว่ามีโอกาสที่จะได้แจ้งเกิดมีโอกาสที่จะได้ลูกค้ารายใหม่รายใหญ่มีโอกาสที่จะได้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าเติบโตและเกรียงไกรมีโอกาสว่าชีวิตของคุณจะสดใสในช่วงเวลานี้นั่นเอง ต่อมาค่ะชาวลัคนาราศีกุมชาวลัคนาราศีกุมช่วงเวลานี้นะคะขอให้ระมัดระวังให้ดีเนื่องจากว่าช่วงเวลานี้ศัตรูคู่แข่งของคุณอาจจะมีเขาเรียกว่า มีหลักมีฐานมีความมั่นคงหรือได้เป็นใหญ่เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดว่าคุณคิดดีพูดดีทำดีต้องบอกเลยความดีจะปกป้องคุณแต่ถ้าเกิดคุณพลาดนะอาจจะทำให้เขาเล่นงานคุณได้นะเพราะฉะนั้นช่วงเวลานี้ขอให้เพิ่มความละเอียดรอบคอบในการใช้ชีวิตแล้วก็คิดดีพูดดีทำดีอยู่ตั้งมั่นอยู่ในคุณงามความดีเข้าไว้แล้วชีวิตของคุณจะปลอดภัยจากภัยอันตรายทั้งปวงนั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะชาวลัคนาราศีมังกรชาวลัคนาราศีมังกรช่วงเวลานี้ต้องบอกเลยมีโอกาสที่จะมีคู่ดีมีคู่ยิ่งใหญ่มีคู่ที่แบบว่าพาชีวิตเจริญอะนะคะต้องบอกอย่างนี้เลยนะคะโสดอยู่คุณอาจจะได้เจอคู่นะ ที่เป็นคนร่ำคนรวยคนใหญ่คนโตนะถ้าสถานะไม่ชัดเจนหรือว่ามีคู่อยู่แล้วหรืออะไรต่างๆก็แล้วแต่ช่วงนี้คู่ของคุณอาจจะกำลังเจริญเติบโตก้าวหน้าก็ได้แล้วจะพาชีวิตของคุณให้เจริญเติบโตก้าวหน้าไปด้วยนั่นเอง นะ ต่อมาค่ะชาวลัคนาราศีธนูชาวลัคนาราศีธนูช่วงเวลานี้ดูเหมือนคุณอาจจะได้เจริญเติบโตก้าวหน้าทางออนไลน์หรือทางอะไรที่เกี่ยวกับต่างถิ่นต่างที่ต่างประเทศเนาะนะคะมีโอกาสได้ go inter อาจจะด้วยงานก็ได้นะคะหรืออาจจะโด่งดังในทางโซเชียลก็ดีนะคะมีโอกาสเจริญเติบโตก้าวหน้ารุ่งเรืองคือพลังไฟพลังกายธาตุไฟของคุณจะทำงานได้ดีทำให้คุณมีโอกาสประสบความสำเร็จแบบ worldwide แบบระดับโลกอะนะ เพียงแต่ว่าสิ่งที่ต้องระมัดระวังช่วงเวลานี้คือระวังเรื่องของสุขภาพมันเหมือนกับคุณจะมีไฟมีแรงในการทำงานค่อนข้างเยอะเพราะนั้นอาจจะมีโอกาสที่จะเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายได้เพราะนั้นดูแลสุขภาพให้ดีแล้วอะไรที่มันเป็นสิ่งดีๆความโชคดีมันก็จะเข้ามารัวๆนั่นเอง นะ ต่อมาค่ะชาวลัคนาราศีพิจิกชาวลัคนาราศีพิจิกช่วงนี้มีโอกาสเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าเติบโตอย่างแน่นอนนะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะมีชื่อเสียงโด่งดังเป็นช่วงเวลาขาขึ้นของชีวิตของคุณในเรื่องของการงานธุรกิจนะมีโอกาสประสบความสำเร็จในชีวิตนะธุรกิจเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าเติบโตนะคะทำออนไลน์ก็มีโอกาสที่จะปังแมสเป็นกระแสเป็นไวรัลนะคะ หรือมีชื่อเสียงโด่งดังนะคะมีโอกาสเลยใครที่เป็น ทำงานอะไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ เขาเรียกว่าข้าราชการหรืองานประจำเนาะมีโอกาสเลื่อนขั้นตำแหน่งเติบโตก้าวหน้านะมีความมั่นคงในชีวิตหางานอยู่ได้งานที่มั่นคงในช่วงเวลานี้ต้องบอกเลยเกิดความมั่นคงเกิดความรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ก้าวหน้าในชีวิตของคุณอย่างแน่นอน นะ ต่อมาค่ะชาวลัคนาราศีตุลชาวลัคนาราศีตุลโดดเด่นมากในเรื่องของการงานนะนั่นหมายความว่าช่วงเวลานี้คุณน่าจะมีงานที่มั่นคงการงานของคุณจะดีการงานของคุณจะมั่นคงการงานของคุณจะเจริญเติบโตก้าวหน้าหางานอยู่ได้งานแน่นอนอยากจะสอบบรรจุอยากจะ สอบข้าราชการมีโอกาสสอบได้สอบติดสอบผ่านมีโอกาสได้เรียกชื่อนะคะ ในการสอบอะไรต่างๆเนาะสอบติดแล้วมีบัญชีขึ้นรายชื่อแล้วคุณอาจจะได้เรียกในช่วงเวลานี้นะคะมีโอกาสที่จะ การงานค่อนข้างดีมีความมั่นคงนะคะมีความ มีหลักมีฐานมีความมั่นคงในชีวิตเพราะฉะนั้นช่วงเวลานี้การงานของคุณจะมั่นคงมากมีโอกาสประสบความสำเร็จในอาชีพการงานเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเติบโตก้าวหน้าและเป็นมีหลักมีฐานมีความมั่นคงอย่างแน่นอน นะ ต่อมาค่ะชาวลัคนาราศีกันชาวลัคนาราศีกันช่วงนี้โชคลาภลาภลอยลาภที่ไม่คาดคิดว่าจะได้ก็ได้นะมีโอกาสมีโชคลาภมีโชคดีได้ลาภก้อนใหญ่ลาภก้อนโตโอกาสครั้งสำคัญที่จะทำให้ชีวิตของคุณเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าและเติบโตนั่นเอง สุดท้ายค่ะชาวลัคนาราศีสิงห์ชาวลัคนาราศีสิงห์มีโอกาสเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าเติบโตปังในออนไลน์และทางระดับโลกหรือว่าทางเกี่ยวกับเรื่องของการต่างประเทศนะมีโอกาสที่จะได้เรียนต่อต่างประเทศทำงานต่างประเทศหรือว่าอาจจะประสบความสำเร็จในทางโซเชียลมีเดียก็ได้มีชื่อเสียงโด่งดังปังปุริเย่มีโอกาสมากๆนะแต่ช่วงนี้ขอให้ระมัดระวังคิดดีพูดดีทำดีความดีงามของคุณจะทำให้คุณประสบความสำเร็จได้อย่างว่องไวนั่นเอง ครบถ้วน 12 ราศีมาดูกันว่าลัคนาราศีและวันเกิดใดบ้างที่โดดเด่นมากที่สุดที่จัดอันดับแล้วนะ จะเป็นคุณหรือไม่เดี๋ยวไปฟังกันเลยค่ะ ถึงเวลาชีวิตเปลี่ยนแล้วค่ะใครอยากเป็นเศรษฐีอาชนะเชียชนะเชี <laughs> ใครอยากเป็นเศรษฐีอาชนะเสียชนะเสีนะดวงชะตาเปลี่ยนแล้วดาวอาทิตย์ย้ายราศีค่ะวันที่17กรกฎาคมเวลา 3:18 น.จากราศีมิถุนเข้าสู่ราศีกรกฎกินระยะเวลาไปจนถึง17สิงหาต้องบอกเลยว่านาทีนี้ชีวิตเปลี่ยนไปในจุดที่ดีอย่างแน่นอนโอ้นะ โดยเฉพาะคนที่เกิดในลัคนาราศีและวันเกิดดังต่อไปนี้ต้องบอกเลยเป็นช่วงเวลาดีที่ดาวชะตานะย้ายราศีไปสู่จุดที่มันโดดเด่นมากขึ้นปังปุริเย่มากขึ้นอำนาจวาสนาบารมีดีพลังกายพลังใจมีพลังชีวิตก็ดีพลังเสน่ห์ก็มาโอ้นะ จะหยิบจะจับจะทำอะไรมันดูจะประสบความสำเร็จได้อย่างง่ายดายแถมสำเร็จอย่างสูงสุดด้วยโอ้นะ ตำแหน่งหน้าที่การงานมีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเติบโตหรือทำอะไรช่วงนี้มีโอกาสประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงโด่งดังปังปุริเยวาตานาเบ้ไอโกะนะธุรกิจนะจะเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าเติบโตเพราะนั้นการเงินการทองจะหลั่งไหลไหลมาเทมามีโอกาสมีเงินถุงมีเงินถังมีเงินไหลกองมีทองไหลมานะคะความรักนั้นหนาต้องบอกเลยสุขอุราแน่นอน นะ สำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้ต้องบอกเลยชะตาดีอยู่แล้วนะมีโอกาสที่ดวงชะตาจะเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนไปสู่จุดที่ยิ่งใหญ่และมีโอกาสเหลือเกินว่าจะมีความร่ำรวยในดวงชะตานะคะมีโชคมีลาภลาภลอยลาภที่มีการคิดว่าจะได้ก็ได้โอกาสดีๆจะเข้ามานะจะมีชื่อเสียงโด่งดังจะมีความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าเติบโตทำให้เงินทองหลั่งไหลไหลมาเทมามีเงินไหลเข้าทุกช่องทางไม่ขาดสายนะได้รับทรัพย์รัวๆนั่งนับเงินนับทองทุกวันแบบรัวๆนะ โดยเฉพาะคนที่เกิดในลัคนาราศีและวันเกิดดังต่อไปนี้ต้องบอกเลยว่าเสน่ห์ดีออร่ามาพลังแรงทำให้ดึงดูดทรัพย์สินเงินทองความสุขความสำเร็จความร่ำรวยเข้าสู่ดวงชะตาชีวิตค่ะ ได้แก่คนที่เกิดในลัคนาราศีกรกฎ มิถุน พิจิก กัน แล้วก็มังกรนั่นเองค่ะและคนที่เกิดในวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสบดีแล้วก็ศุกร์นั่นเองโอ้นะ5ลัคนาราศี5วันเกิดตามที่กล่าวไปข้างต้นต้องบอกเลยเป็นช่วงเวลาขาขึ้นของชีวิตของคุณหลังจากที่ดาวอาทิตย์ย้ายราศีส่งผลให้ดวงชะตาของคุณดีมีอำนาจวาสนาบารมีเต็มที่มีโอกาสได้เป็นเศรษฐีมีโอกาสร่ำรวย นะ ใครรักนายนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดหัวใจกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกด see first แก่แม่หมอด้วยนะคะในทุกๆช่องทางเลยถือว่าเป็นค่าครูแล้วก็เป็นกำลังใจให้แม่หมอในการนำคลิปดีๆต่อไปให้ทุกคนเลยสำหรับวันนี้ไปแล้วขอทุกคนใช้ชีวิตอย่างเบิกบานตื่นรู้แล้วก็ส่งพลังนะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย